พระเจ้าตรัสว่าเป็นคนที่มีความศรัทธาอันบริสุทธิ์แยกจากกันเพื่อฉัน แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากยาฮูชัวฮามาชิอัค พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าที่ประทานแก่ทิโมธี ระหว่างการร่วมมิตรภาพออนไลน์ สำหรับฝูงแกะตัวน้อยของพระเจ้า และสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าท่านที่รัก ก่อนที่คุณจะออกจากโต๊ะของเรา เราได้เสนอสิ่งนี้ให้คุณพิจารณา ศรัทธาของคุณมาจากไหน และมันถูกประพันธ์ขึ้นโดยวิธีใด อย่าด่วนตอบ แต่จงพินิจพิจารณา เพราะฉันบอกความจริงแก่คุณว่า ฉันไม่ใช่ผู้สร้างความเชื่อของคุณ และความเชื่อของคุณไม่ได้เริ่มต้นที่ฉันด้วย ฉันไม่ได้มาเพื่อเพิ่มศรัทธาที่คุณมี ฉันไม่ได้พูดจดหมายเหล่านี้ทั้งหมด เพื่อยืนยันสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ไม่ ฉันมาเพื่อรื้อและแทนที่ ที่รัก ฉันกำลังเรียกคุณออกจากสิ่งที่คุณคุ้นเคย ให้แยกจากสิ่งที่เป็นผู้สร้างความเชื่อของคุณ มาจนถึงขณะนี้ สำหรับพวกคุณบางคน ศรัทธาของคุณเริ่มต้นในคริสตจักรของมนุษย์ และสำหรับคนอื่นๆ ความเชื่อนั้นถูกหล่อหลอมและหล่อหลอมโดยโลก แต่สำหรับพวกคุณส่วนใหญ่มันเป็นการรวมกันของทั้งสอง ดังนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าขอเรียกท่านให้เห็นด้วยตาที่กว้างกว่า แม้จะมีดวงตาเหมือนของฉัน เพราะฉันบอกความจริงแก่คุณว่า ความเชื่อของคุณต่อต้านฉัน ดังที่คริสตจักรของมนุษย์และโลกนี้ต่อต้านเรา ทำให้ชื่อเสียงและเกียรติสิริของเราแปดเปื้อนไม่หยุดหย่อน ดังที่ความรักของโลกยังคงเป็นศัตรูกับพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เราจึงเทพระวิญญาณของเราลงบนเนื้อหนังทั้งปวงในวาระสุดท้ายนี้ และเราได้พูดโดยผู้เผยพระวจนะของเรา แม้ข้าพเจ้าได้ประกาศไว้ด้วยคำพูดมากมาย ดังนั้นฉันจึงพูดอีกครั้งว่า ฉันจะรื้อ ฉันจะถอนรากและทำลาย ทดแทนสร้างใหม่และฟื้นฟู ยกระดับเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ลูกๆของฉัน ศรัทธาที่คุณได้รับจากโลกนี้ไม่มีประโยชน์ มันทุจริตและตายไปแล้ว แต่สิ่งที่เราจะให้คือศรัทธาที่มีชีวิต ความไว้วางใจซึ่งไม่ใช่ของโลกหรือคริสตจักร ความไว้วางใจซึ่งมาจากพระเจ้าและได้รับในเราเท่านั้น ศรัทธาที่สร้างขึ้นบนความรักของเรา และการยอมรับการเสียสละของเราอย่างเต็มที่ ความรู้ที่แท้จริงในผู้เป็นที่รัก และความเข้าใจว่าเราเป็นใคร และไม่มีผู้ใดเหมือนเรา ดังนั้นเราได้เรียกประชากรของเราออกมาเพื่อพวกเขาจะได้ออกมาจากท่ามกลางพวกเขาและแยกจากกัน และมาเข้าร่วมกับเรา ผู้คนที่แยกจากกันเพื่อนามของเรา ผู้คนที่รักษาพระบัญญัติและไม่หยุดจากการเป็นพยานถึงรัศมีภาพของเรา ผู้คนที่มีศรัทธาที่บริสุทธิ์และไร้มลทิน พระเจ้าตรัส